เอาล่ะวันนี้เราจะมาสอนการหาตัว Epicwubbox ใน map นี้นั่นเองนะฮะ นี่ไอพวกนี้เลย มันจะเป็นท่าเต้นนะ นี่เราจะมาสอนหากัน ซึ่งคือ Epic มันจะต้องหามาเริ่มจาก paint paint Bluebox ไป ไปเอากัน มันจะอยู่ตรงเสาไฟนะ ไปกันเลย เสาไฟตรงนั้น เดินไปแล้วก็จะเห็นลูกลูกบอลกลมๆ สีเขียวๆวางอยู่แล้วเราก็ไปแตะ ถ้าเกิดเราได้ achievement แล้วก็ออกเข้า map ใหม่นั่นเองเราก็จะได้ โอเค ตัวต่อไปโค Bluebox ตัวนี้ต้องใช้โค้ดนะ เพื่อที่จะผ่านออกไปเดี๋ยวขึ้นโค้ดให้ด้านบนแล้วกัน เดี๋ยวรอถึงก่อน โอเค เดินไปเรื่อยๆ ไปไปไป เราก็จะเห็นมันจะมีห้องอยู่ห้องเล็กๆ ถ้าเกิดเราใส่รหัสได้เราก็จะลงไปด้านล่างไปสู่เขามงกต เดี๋ยวจะขึ้นโค้ดให้นะตอนนี้ โอเค ก็อ่ะ ขึ้นโค้ดให้แล้ว จะใส่รหัสก่อน เอาล่ะ ไปกัน นี่มันจะเป็นเขามงกตน้ำแข็งนะ ถ้าเราเดินมาตรงนี้ เดินมา เดินมาเลย มาตรงนี้แล้วก็ให้เราเลี้ยวซ้าย เข้าทางตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาอีกรอบแล้วก็จะเจอไอ้ตรงเนี้ยที่มันสว่างสว่างอ่ะ ตรงนี้แหละ มันจะได้ จะถามว่าลูกบอลหายไปไหน เพื่อนมันผลักไป เขาไม่ฟีดลูกบอลไว้อะ โอเค นี่เต้นโชว์ โอเค ตัวต่อไป Air Bluebox ตัวนี้ต้อง obby นะ ซึ่งคือผู้เล่นใหม่ก็มารับได้เลย เพราะว่ามันแค่ obby ง่ายๆ อ่ะ เดี๋ยวจะ obby ให้ดูเลยแล้วกัน obby ก้อนเมฆนะ มันจะมีใสๆขาวๆอยู่ เราก็เหยียบตรงนั้นแหละ มันก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่ร่วง แต่คือตอนแรกที่เล่นเนี่ยคือมันยากนิดหน่อยนะ ก็ถึงว่าไม่ได้ยากขนาดนั้น อ่ะ ปีนขึ้นมาเลย ตอนนี้กระโดด กระโดดขวา กระโดดไป ตรงนี้มันจะเอียงนะ มันยากตรงเนี้ย ตกหลายครั้งมากตรงเนี้ย รอบนี้ต้องไม่ตกนะ อายคนดูเขา อืม ไปได้ ชึบ หน้าได้แล้ว แล้วเราก็เก็บแล้วก็ออกเข้าใหม่เหมือนเดิม แล้วเราก็จะได้ โอเค โอเค นี่มันก็จะขึ้นมานะ ถ้าเกิดเราออกเข้าใหม่แล้วมันก็จะขึ้นมา โอเค งั้นเดี๋ยวจะลองให้ดูท่าเต้นของไอ้พวก Bluebox แล้วกัน โอเคมา เดี๋ยวตอนนี้จะเงียบแล้ว